มอไอเดียไปไกลๆหน่อยไปไกลแม่จะถ่ายรูปอ่ะมาไปไกลเออร้องในที่เสมอในที่ปลอดภัยในที่ไม่มีปัญหาในที่ปลอดภัย
มาขยับมาหน่อย ขยับมา
ในที่เสมอเสมอเสมอ
แม่นะโตนะโตหยุดก่อน
ไม่ ปัญหาในรักเธอในที่ปลอดภัยฉันรักเธอในที่เสมอไม่มีวันจะตาย
ไอเดียลองมาให้พี่อุ่นมาตีบ้าง
ตีนะไอ้อุ่นไอ้อุ่นจะเล่นกีตาร์ไอ้ มามาแล้ว
โอ้กีตาร์กีตาร์
โอ้มือกีตาร์โอ้โห
ลองเพลงได้ลองเพลง
สวัสดีค่ะฉันชื่อไออุ่นกับไอเดียนะคะ
อ่ะ อ่ะ
ฉันรักเธอในที่เสมอไม่มีวันจากเธอไป
ด้วย
แล้วสดถ่ายได้ไหม
เอาคุยกับแม่ไง
ได้ค่ะ
เท่าไหร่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 
อ่า
จะคุยกับแม่
คุยกับแม่ก็มา แม่วางนี่อย่าร้องนะ
ไง เออ
เต้ามี
เป็นไงอ่ะ
แต่ยังต้นมือไม่อยากแต่แต่ยังต้นมืออุ่นละ
มืออุ่นหายไปแล้ว
อ้าว กัดพี่ทำไม
กันนิ้วของไปแล้วกันมือของไปแล้วเล่นอยู่
เดี๋ยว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 จับหักฟันเลยเนี่ย
อย่าไปกัดพี่อุ่นขอโทษพี่อุ่นเลยลูก
ไปขอโทษเดี๋ยวนี้
ขอโทษเลย ไปขอโทษพี่อุ่นลูกไป
ไป
เร็วๆ
เร็วเร็วเร็วลูกเร็ว ขอโทษ
ไปขอโทษพี่ไออุ่นไอเดียขอโทษเนี่ย
ไม่
เร็วเร็ว
จะ
นะ มือหักไปแล้วนะ
กัดทำไมแล้วลูก
ดื้อก้า
ก็เล่นกันนะ
ตัวอยู่
ขอโทษดังๆ
เอาขอโทษดังๆ
เดี๋ยวขอโทษนะวุฒ
เออ บอกให้อุ่นเงียบด้วย นิ่งนิ่ง หอมแก้มด้วย เออ เออ ขอโทษใหม่ขอโทษอีกทีนึง
พอ อ่า
ขอ
ขอโทษนะ
อ่าพอ
พอทีนี้พอ
ลูกพออ้าว
ไอ้ตอบแน่นเลย
อ๋อเดี๋ยวขอโทษพี่อุ่นแล้วไง
ใช่